ครับวันนี้เราก็จะมาซ่อมพัดลมกันนะครับ ซ่อม พัดลมตัวนี้ อาการมันเป็นยังไงเนาะยังไม่รู้นะครับ เปิดก่อนเบอร์หนึ่งนะครับ ไม่มีแรงนะครับเบอร์2ได้เท่านี้นะครับ เบอร์3โอเคได้เท่านี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูกันนะครับว่า ถ้าอาการไม่มีแรงแบบนี้จะทำแบบไหนนะครับมาดูกันนะครับ มาดูกันครับมาดูกัน ก่อนอื่นนะครับเราจะถอดฝาด้านหลังมาดูก่อนนะครับมันเป็นแบบไหนเนาะ ถอดเลยครับ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าคอยไม่ไหม้นะครับเปลี่ยนตัวนี้น่าจะใช้ได้นะครับ เขาเรียกว่า capacitor นะครับที่ผมเคยให้ ลงให้ดูหลายคนแล้วนะครับว่า หลายคลิปแล้วนะครับว่า ถ้าพัดลมไม่มีแรงให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เรามาลองกันเลยสดๆร้อนๆนะครับ นี่นะครับคาปาตัวนี้ ดูตัวหนังสือด้านบนนี้นะครับ 4.5 ไมโครฟารัดนะครับ 4.5 ไมโครฟารัดโอเค มาดูครับ ผมก็จะเอากรรไกรมาตัดเลยนะครับ เริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับแล้วก็ พัดลมไม่มีแรงเราก็ต้องมาซ่อมไว้นะครับผมก็จะตัดเลยนะครับ ตัดเลย ตัดเลยชับชับชับ แล้วก็ ผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปครับโฟกัสไหมครับ เห็นไหมครับ 3.5 นะครับ 3.5 ไมโครฟารัดเหมือนกันนะครับ 3.5 ไมโครฟารัดนะครับ โอเคไมโครเท่ากันไอตัวนี้คือเขาให้บวกลบ 0.5 อยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราไปซื้อ 3.5 ไม่มีแล้วก็ไปซื้อ 4 ไมโครก็ได้นะครับ 4 ไมโครก็ทำให้มันแรงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ผมจะ ลองดูเฉยๆนะครับว่าที่ผม ว่าให้เปลี่ยน capacitor จะจริงไหมนะครับผมจะไม่ อันนี้นะครับผมจะไม่ บัดกรีนะครับผมก็จะพันไว้ก่อน นะครับพันไว้ก่อนเฉยๆ เดี๋ยวผมจะค่อยบัดกรีอีกทีนะครับ ส่วนสายนะครับ เราจะสายคาปาเราจะจิ้มกับสายไหนก็ได้นะครับ สายไหนก็เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ เทปพันสายไฟนะครับ เวลาพันสายไฟนะเราไม่พันเฉยๆเราไม่พันเฉยๆนะครับ เราต้อง ดึงให้มันตึงด้วยนะครับ ดึงให้แทบจะเป็นฟิล์มเลยนะครับ เราต้องดึงให้มันตึงด้วยนะครับ เวลาพันปุ๊บเราไม่ได้พันเฉยๆนะครับ เราต้องพันแล้วก็ดึงพันแล้วก็ดึงนะครับ มันถึงจะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะยังไม่ประกอบตัวนี้นะครับ มาลองเลย เป็นจังใด เป็นจังใดนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เบอร์ 1สตาร์ทครับ แรงไหมครับ นี่เบอร์ 2ครับ เบอร์ 2เบอร์ 3ครับ ความแรงต่างกันไหมครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค ผมจะปิดก่อน เดี๋ยวผมจะบัดกรีก่อนนะครับ ผมจะให้ดูเฉยๆว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับ ผมจะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็จะทำความสะอาดเฉยๆที่เหลือเนาะ เพราะว่ารู้ว่ามันแรงอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว จะหาว่า อันนี้นะครับ ผมจะเปิดให้ดูว่าผมใช้เบอร์ 1จริง เบอร์ 2ครับ เบอร์ 3มาโอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับ ไม่ได้จกตานะครับ